พลังงาน ปัจจัยสำคัญสำหรับชีวิต
ปัจจัยสำคัญ
ถ้าขาดพลังงาน ชีวิตคงมืดมน แต่ด้วยพลังที่มุ่งมั่นเสาะหาพลังงานเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตคนไทยอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
เพราะเราต้องใช้น้ำมัน
เพราะเราต้องใช้น้ำมัน ไฟฟ้า ก๊าซธรรมชาติ เป็นมูลค่ากว่า 1 ล้านล้านบาทต่อปี เราต้องเสาะหาแหล่งพลังงาน บริหารจัดการและพัฒนาพลังงานทดแทนอย่างไม่มีวันสิ้นสุด เศรษฐกิจของไทยจะไปได้ไกลแค่ไหน อยู่ที่คนไทย กระทรวงพลังงาน มุ่งมั่นตั้งใจเพื่อไทยทุกคน